ค่ะ แล้วเราก็นำมาบรรจุขวดค่ะ ก็จะสามารถเก็บไว้ได้นานกว่า 6 เดือนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ เมนูกุ้งอบวุ้นเส้น เป็นเมนูที่ทานได้ทั้งครอบครัว เด็กผู้ใหญ่แม้แต่ผู้สูงวัยโปรดปราน แต่เวลาทำในแต่ละครั้ง บางครั้งรสชาติก็ไม่นิ่งทำแล้วไม่อร่อย วันนี้ค่ะ อุ๋ยมีซอสกุ้งอบวุ้นเส้นมาฝากค่ะ ใช้ง่ายใช้สะดวก สามารถเก็บไว้ได้นานถึง 6 เดือน เดี๋ยวเราไปดูทั้งวิธีการเก็บวิธีการใช้ไปพร้อมๆกันค่ะ เรามาดูส่วนประกอบกันก่อนเลยค่ะ ก็จะมีพริกไทยนะ 15 กรัม รากผักชี 15 กรัม ขิง ปอกเปลือกแล้วหั่นแว่น 200 กรัมค่ะ 200 กรัมก็ประมาณ 2 ขีดนะ เห็ดหอมค่ะ ใช้เห็ดหอมแห้ง ล้างน้ำให้สะอาด อย่าแช่ค่ะ เราต้องการความหอมจากน้ำเห็ดหอมค่ะ ดังนั้นให้เราค่ะนำเห็ดหอมแห้ง มาล้างทำความสะอาดให้สะอาด แล้วพักไว้ค่ะ แบบนี้นะ เราแค่ล้างผ่านน้ำให้เห็ดหอมของเราสะอาดค่ะ 30 กรัม เสน่ห์ความหอมและเอกลักษณ์ที่สำคัญของเมนูกุ้งอบวุ้นเส้น คือจวงเจียวค่ะ ส่วนจวงเจียวนะ จะมีอยู่ 2 แบบคือแบบเป็นเม็ดแล้วแบบเป็นผง อุ๋ยจะใช้แบบเป็นเม็ดค่ะ นี่เลยนะจงเจียวค่ะ 30 กรัม แล้วก็จะมีส่วนเครื่องปรุงรสน้ำตาลทราย 120 กรัม ซอสหอยนางรม 250 กรัม ซอสปรุงรสฝาเขียว 120 กรัม เหล้าจีน 50 กรัม น้ำมันงา 50 กรัม และซีอิ๊วดำหวาน ไม่ใช่ซีอิ๊วดำเค็มนะ ให้ใช้เป็นซีอิ๊วดำหวานค่ะ ที่ทานกับข้าวมันไก่นะ 15 กรัมค่ะ และน้ำสะอาด 1,500 มิลลิลิตร เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ อุ๋ยจะใช้ถุงนะ ใครจะใช้วิธีการตำก็ได้ค่ะ ให้ใส่เม็ดพริกไทยค่ะ แล้วก็จวงเจียวนะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อุ๋ยจะทุบให้แค่พอแตกนะ ไม่ได้ให้ละเอียดค่ะ ให้แค่พอแตกค่ะ เราต้องการกลิ่นค่ะ หรือว่ามันค่อนข้างที่สะดวกดีเนาะ หรือใครจะใช้โคกตำก็ได้นะ ตำให้แค่พอแตกค่ะ รากผักชีค่ะ ให้เราทุบที่ส่วนรากค่ะ ให้เราเตรียมหม้อเลยค่ะ แล้วใส่ขิง 200 กรัมลงไป เห็ดหอมค่ะ เห็ดหอมนะ ให้ใส่ลงไปเลยค่ะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยนะ รากผักชีค่ะ และตามด้วยจวงเจียวกับพริกไทยนะ ที่เราทุบพอแตกค่ะ และเติมน้ำสะอาดลงไปเลยค่ะ และนำไปขึ้นตั้งเตาค่ะ นี่ค่ะ ให้เราใช้ไฟแรงค่ะ ตั้งเตานะ แล้วรอให้เดือดค่ะ หลังจากเดือดแล้วให้เราหรี่เป็นไฟอ่อนค่ะ น้ำของเราจะได้ไม่งวดแห้งนะ ให้ใช้ไฟอ่อนนะ แล้วเราจะเคี่ยว 30 นาทีค่ะ หลังจากครบ 30 นาที ให้เพื่อนปิดแก๊สค่ะ หลังจากที่อุ๋ยต้มด้วยไฟอ่อน 30 นาทีค่ะ แล้วเราก็พักไว้ให้อุ่นๆหน่อยนะ เราจะได้ไม่ร้อนเกินไปค่ะ แล้วให้เรานำมากรองค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เรากรองแล้วอ่ะมันจะได้ 1,000 นะ เห็นไหม มันจะหายไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเติมให้ได้กลับมาเป็น 1,500 เหมือนเดิมนะ นี่ค่ะอุ๋ยก็จะเติมน้ำลงไปค่ะ แล้วเราก็ใส่ลงไปให้ได้ 1,500 ค่ะ เราก็จะได้ปริมาณ 1,500 นะคะ เติมน้ำสะอาดลงไปเลยค่ะ ให้ได้ 1,500 นะ แล้วให้เราเตรียมหม้อแล้วเทน้ำลงไปเลยค่ะ ให้เราเปิดเป็นไฟแรงค่ะ แล้วใส่น้ำตาลทราย 120 กรัมลงไปเลยค่ะ เราหมั่นคนนะน้ำตาลทรายจะได้ละลายค่ะ ซอสหอยนางรม 250 กรัม ให้น้ำคั่วๆเขาหน่อยจะได้หมดนะ ซอสฝาเขียวค่ะ 120 กรัม เดี๋ยวเรารอค่ะให้เดือดก่อนนะ หลังจากที่เราใส่ส่วนประกอบทั้งหมด3ส่วนไปแล้ว ใครไม่ทานผงชูรสไม่ต้องใส่นะคะ ใครทานผงชูรสสามารถใส่ผงชูรสลงไปได้1ช้อนชาค่ะ แต่วิบอกเลยค่ะว่าสูตรนี้ไม่ใส่ผงชูรสก็อร่อยแล้วค่ะ แล้วให้เรามาใส่ส่วนของซีอิ๊วหวานค่ะ ซีอิ๊วหวานในที่นี้คือที่ทานกับข้าวมันไก่นะ เพราะว่ากลิ่นเขาจะไม่แรงค่ะ แต่จะได้สีสันที่สวยงามนะ ซีอิ๊วหวานอยู่ก็ใส่สัก15 กรัมเนาะ ใส่เหล้าจีนค่ะ 50 กรัมค่ะ ส่วนของเหล้าจีนหาซื้อได้ทั่วไป ไม่มีไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ส่วนของเหล้าจีนจะช่วยชูให้กลิ่นของอาหารชวนน่ารับประทานยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรารอให้เดือดค่ะ เมื่อซอสของเราค่ะ เริ่มเดือดแล้วนะ คือร้อนค่ะกำลังจะเดือด ให้เราใส่ส่วนของน้ำมันงาลงไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรารอให้เดือดค่ะ เมื่อเดือดปิดแก๊สเลยค่ะ หลังจากที่เราต้มจนเขาเดือดเราปิดแก๊สนะ แล้วเราก็พักจนเขาเย็นค่ะ แล้วเราก็นำมาบรรจุขวดค่ะ สามารถเก็บในตู้เย็นช่องธรรมดาได้ 1 เดือนเลยนะ นี่ค่ะ แต่ใครอยากจะเก็บให้นานกว่านั้น อุ๋ยแนะนำเลยค่ะ ให้เราหาถุงเย็นนะ แล้วแบ่งใส่ค่ะ แล้วใส่ในช่องแช่เย็นหรือช่องแช่แข็งหรือช่องฟรีซไปเลยค่ะ นี่เลยนะ ก็จะสามารถเก็บไว้ได้นานกว่า 6 เดือนเลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีและการใช้กันค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้นะ วันนี้อุ๋ยก็จะใช้เป็นวุ้นเส้นนะ แบบแห้งนะคะ 80 กรัมค่ะ แล้วนำมาแช่น้ำให้นิ่มเลยค่ะ ถ้าเกิดใครมีมันหมู หมู3ชั้น เบคอน สามารถใส่ลงไปได้ด้วยนะ วันนี้อุ๋ยทำแบบง่ายๆเลยเพราะเราไม่มีนะ ถ้าเกิดใครที่ทำกับข้าวเป็นเนี่ย ในการกะปริมาณในการใส่น้ำซอสเนี่ยจะกะได้ง่ายมากเลยนะ แต่ถ้าเกิดใครที่ทำไม่เป็น อุ๋ยก็มีนี่เลยค่ะ ซึ่งเป็นกระบวยนะ แล้วเราก็ เขย่าซอสเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะมีส่วนของน้ำมันงานะ ที่ลอยอยู่ข้างบนค่ะ เราเขย่าเลยค่ะ แล้วเราก็ตวงเลยนะ 1 กระบวยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ1กระบวยของอุ๋ยนะ ประมาณ120 กรัมค่ะ นี่ค่ะ เราก็ใส่ลงไปเลยเนาะ แล้วเราก็แช่ไว้สักแป๊บนึงค่ะ ง่ายๆเท่านี้เลยนะ เราก็แช่ไว้เลยค่ะ เตรียมกระทะเลยค่ะ หลังจากที่เราแช่ไว้ประมาณสัก10 นาทีนะ ในขั้นตอนนี้นะ ใครมีเบคอน ใครมี3ชั้น ใครมีมันหมูสามารถใส่ลงไปได้เลยค่ะ แต่ถ้าไม่มีไม่ต้องใช้แบบอุ๋ยเลยค่ะ เอาแบบง่ายๆ สะดวกค่ะ เขาจะมีความหอมในตัวเขาอยู่แล้วนะคะ เราก็ใส่ส่วนของ กุ้งค่ะ เราล้างทำความสะอาดเนาะเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่นะ แล้วเราก็มาใส่ส่วนของวุ้นเส้นลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะอบเลยนะ ส่วนของมันหมูหมูสามชั้นที่เราใส่ลงไปเนี่ย มันจะช่วยทำให้เส้นเขานะ ไม่กอดกันไม่รัดกันเท่านั้นเองนะ แล้วก็จะทำให้เส้นสวยเงาค่ะ แต่ทีเนี้ยเราไม่มีไม่ใช้ก็ได้ค่ะ หรือใครจะใช้วิธีแบบอุ๋ยอุ๋ยก็จะใส่เป็นน้ำมันค่ะลงไปนะ เพื่อช่วยค่ะ นี่นะ จะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะ ส่วนของน้ำมันค่ะ ลงไปสักเล็กน้อยค่ะ จะทำให้เส้นของเราเงาเลยนะ กุ้งของเราก็เริ่มที่จะสุกแล้ว ทีนี้เราก็มากลับข้างเนาะเพื่อให้กุ้งสุกค่ะ นี่ค่ะ เมื่อกุ้งสุกแล้วเราก็เอาวุ้นเส้น ลงข้างล่างนะคะ กุ้งก็ออกขึ้นข้างบนค่ะ ซอสของอุ๋ยเนี่ยจะเป็นสูตรที่แบบสามารถใส่เติมได้เลยค่ะ ถ้าเกิดสมมุติเราใส่แล้ว น้ำงวดแห้ง แล้วเส้นของเรายังไม่สุกนะ นี่เลยค่ะ ใส่ซอสลงไปเพิ่มได้เลยค่ะ แบบนี้นะ เพราะว่ายี่ห้อของวุ้นเส้นเนี่ยมันจะให้การอืดและบวมน้ำแล้วก็สุกที่แตกต่างกันนะคะ สามารถเติมได้เลยค่ะ หลังจากเสร็จแล้วนะ เราก็ใส่ขึ้นฉ่ายลงไปเลยค่ะ แล้วอบต่อให้ขึ้นฉ่ายสุก ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้กุ้งอบวุ้นเส้นที่แบบง่ายๆ ด้วยน้ำซอส ส่วนสีสันถ้าเกิดใครบอกฉันชอบสีที่จะดำกว่านี้ สามารถใส่ซีอิ๊วดำลงไปได้เลยนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะ